Puff เจ้ามังกรวิเศษ อาศัยอยู่ที่ริมทะเล มันแสนสุขสันต์ท่ามกลางหมอกยามฤดูใบไม้ร่วง ในดินแดนแห่งโฮนาลี หนุ่มน้อยแจ็คกี้เปเปอร์ ชอบเจ้ามังกรพัฟมาก จึงนำเชือกมาพร้อมกับขี้ผึ้ง อีกทั้งของมีค่าอื่นๆอีกมากมายมามอบให้พัฟ ทั้งคู่จึงออกผจญภัยร่วมกันไปบนเรือท่ามกลางเกลียวคลื่น โดยมีแจ็คกี้คอยเฝ้าระวังภัยบนหางที่ใหญ่โตของพัฟ กษัตริย์และเหล่าเจ้าชายต่างต้องโค้งคำนับเมื่อเห็นทั้งคู่ผ่านทางมา โจรสลัดยังต้องลดธงลง เมื่อพัฟคำรามชื่อของตนเองเสียงดังกึกก้อง มังกรนั้นมีชีวิตที่ยืนยาว แต่เด็กน้อยนั้นหาใช่แบบนั้นไม่ ปีกใหญ่โตและหางใหญ่ยักษ์ ยังต้องหลีกทางให้กับสิ่งใหม่ที่เข้ามาในชีวิตของเด็กชาย และในคืนหนึ่งที่แสนหมองหม่น แจ็คกี้เปเปอร์ก็หายจากไปอย่างไม่มีวันกลับ พัฟ เจ้ามังกรผู้ยิ่งใหญ่ สิ้นแล้วซึ่งเสียงคำราม เขาก้มหัวลงด้วยความเศร้า เกล็ดตามตัวร่วงดังสายฝน พัฟเลิกการออกไปเดินเที่ยว และห่างหายไกลจากผู้คน ไม่มีแล้วเจ้าเพื่อนแท้ และพัฟก็ได้สูญเสียความกล้าไป พัฟ มังกรผู้ยิ่งใหญ่ ได้แต่เดินกลับเข้าถ้ำของเขาอย่างเศร้าใจ และไม่ออกมาจากถ้ำอีกเลย โอ้ พัฟ เจ้ามังกรวิเศษ อาศัยอยู่ที่ริมทะเล มันแสนสุขสันต์ท่ามกลางหมอกยามใบไม้ร่วง ในดินแดนแห่งโฮนาลี